นะครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ทุกคนนะครับ วันนี้มาเรียนก สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับการหา ค่าของจำนวนที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ แต่ก่อนเราหาจำนวนมากให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เรียบร้อยนะครับตัวนี้เราก็จะทำการกระบวนการย้อนกลับกันนะครับ สามารถทำโดยใช้วิธีย้อนกลับกันของการหาสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ตัวอย่าง หกคูณสิบยกกำลังสี่ก็คืออะไรครับ ก็คือหกคูณด้วย หนึ่งเติมศูนย์สี่ตัวนะครับสิบยกกำลังสี่ก็คือ ศูนย์สี่ตัวเลยหนึ่งสองสามสี่นะครับเห็นไหม สี่ตัวก็คือหกคูณหนึ่งหมื่นก็คืออะไรหกหมื่นนั่นเองเห็นไหมครับ หกหมื่น อ่า ข้อสองนะครับสามคูณสิบยกกำลังแปด คืออะไร ก็คือสามคูณด้วยอะไรหนึ่งแล้วก็เติมศูนย์แปดตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่าไล่ไป คืออะไร หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้านร้อยล้าน นะครับร้อยล้าน เท่ากับอะไร สามคูณร้อยล้านก็คือสามร้อยล้าน อ่าสามร้อยล้านนะครับ อ่าข้อนี้ <coughs> จะยากหน่อยนะครับ ข้อสาม สี่จุดเจ็ดนะครับ สี่จุดเจ็ด อ่าคูณ สิบยกกำลังห้าอ่า สี่จุดเจ็ดคูณสิบยกกำลังห้า ต้องดูก่อน อืม สี่จุดเจ็ด ทำยังไงให้มัน ให้มันไม่เป็นทศนิยมนะครับไม่ให้มันเป็นทศนิยม เราก็จะใช้แบ่งแบ่งกำลังห้าเนี่ยออกมา ห้าก็คือประกอบด้วยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนทศนิยมตัวนี้กี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งนะครับเราก็แบ่งออกมา ให้มันเติมเต็ม ก็เราก็เติมเต็มก็คือ อะไรครับ สี่จุดเจ็ด อ่าคูณ แบ่งออกมาหนึ่งตำแหน่งก่อน ห้าก็คือ สิบยกกำลังสี่เฮ้ยสิบยกกำลัง หนึ่งอ่าคูณกับ สิบยกกำลัง สี่นะครับ แล้วก็แบ่งมาแล้วก็มาจับคู่ตัวนี้นะครับ สี่จุดเจ็ดคูณสิบยกกำลังหนึ่งเนี่ยมันหนึ่งตำแหน่งก็คูณสิบยกกำลังหนึ่งมันก็จะถมพอดีนะครับ ก็ได้เท่ากับสี่สิบเจ็ดเนี่ย คูณกับสิบยกกำลังสี่คืออะไรสิบยกกำลังสี่คือ อ่าหนึ่งเติมศูนย์สี่ตัว สองสามสี่ อ่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เติมสี่สิบเจ็ดเติมศูนย์สี่ตัวไปเลยหนึ่งสองสามสี่ ก็เท่ากับสี่แสนเจ็ดหมื่นครับ ถ้าใช้วิธีลัดก็ไม่ยาก อืมเดี๋ยวคุณครูอธิบายก่อนค่อยใช้วิธีลัดให้ดู แล้วก็สี่นะครับข้อสี่ สองจุดสามแปด คูณสิบยกกำลังเก้าอ่า ตัวนี้ทศนิยมสองตำแหน่งเราก็ต้องถมให้มันเต็มก่อนนะครับถมให้มันเต็มก่อน ถมให้มันไม่เป็นทศนิยมก่อนทำยังไงก็ต้องคูณด้วยอะไรคูณด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมทศนิยมสองตำแหน่งต้องคูณด้วยหนึ่งร้อย คูณด้วยหนึ่งร้อยก็คือสิบยกกำลัง สองใช่ไหม อ่าแล้วก็ดึงออกมาก่อนดึงออกมา ก็คือ สองจุด สามแปด คูณ สิบยกกำลังสองเห็นไหมคูณ สิบยกกำลังเจ็ดเห็นไหม สองบวก สองบวกเจ็ดเป็นเก้าเห็นไหมมันจะมันจะพอดีกับตัวนี้พอดีนะครับ อ่าเป็นเท่าไหร่ก็เป็นสอง สามแปดเห็นไหม เพราะว่ามันคูณกันแล้วใช่ไหมมันจะไม่เป็นทศนิยมอีกแล้วคูณ สิบยกกำลังเจ็ดคืออะไรก็คือหนึ่งแล้วเติมศูนย์เจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ คืออะไรมันคูณด้วยอะไรครับ มันคูณด้วย อ่าสิบล้าน เห็นไหม สิบล้านนะครับ ก็เติมศูนย์กี่ตัวแปดตัวไปเลยนะครับ สามร้อยแปดเติมศูนย์แปดเจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นี่ นี่ จากนั้นตอบเท่าไหร่ สองเท่าไหร่สองพันสามร้อยแปดสิบล้านนะครับ อ่ะ เอามาดูวิธีลัดนะครับวิธีลัดกัน ตัวนี้คือวิธีเต็มมันจะ วิธีลัดสังเกตนะครับ ตัวนี้ต้องระบุตำแหน่งดีๆนะครับ อ่าหกคูณสิบยกกำลังสี่ เดี๋ยวครูขอ เปลี่ยน อ่าเอาเป็นสีแดงก็แล้วกัน นะครับ หกคูณสิบยกกำลังสี่ สังเกตเลขยกกำลังเลยครับสังเกตเลขยกกำลัง นะครับ หกมันคืออะไร หกก็คือ หกจุดศูนย์ นะครับนี่ เราจะขั้นที่ ขั้นที่ตรงนี้เท่านั้น นี่หกคือ หกจุดศูนย์ แล้วก็เติม เติมหลัง หลังจุดเล็กๆลงไป เติมอะไร เลื่อนลงมาครับสี่หน่วยบวก ใส่ศูนย์สี่ตัวเลยหนึ่งสองสามสี่ นี่ก็ได้หกหมื่นนะครับ สามคูณสิบยกกำลังแปด ก็คือสามแล้วก็เติมศูนย์แปดตัวไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะครับก็ได้สาม สามร้อยล้าน สี่จุดเจ็ด คูณสิบยกกำลังห้านี่ อ่าตัวนี้ดูดีๆนะครับ ครูจะตั้ง อ่าสี่เจ็ดไว้ตัวนี้นะครับ สี่จุดเจ็ด ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ เติมศูนย์ห้าตัวไม่ใช่ไม่ใช่ห้าตัวเลื่อนไปห้า ห้าไปเลื่อนทางขวาห้าตำแหน่ง นี่ก็ไล่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ เลื่อนไปหลังหลังจุดนะครับมันก็ได้เท่ากับ ที่เหลือก็เติมศูนย์เข้าไปเลย ก็เป็นเท่าไหร่ สี่เจ็ดศูนย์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  ก็ได้เท่ากับสี่แสนเจ็ดหมื่นนี่ นี่ตัวนี้เราก็สังเกตดีๆนะครับ อ่า สองจุดสามแปด คูณสิบยกกำลังเก้า ตัวนี้เราก็เหมือนเดิม สอง สาม แปด ขั้นไว้ ขั้นไว้ อ่าเราก็เลื่อนไปทางฝั่งตัวนี้เก้าหน่วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เราก็เลื่อนไปที่เหลือก็เติมศูนย์ลงไป ดังนั้นได้เท่าไหร่ ได้ เท่ากับ อ้าวไม่ใช่ เก้าหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ้าว อืม เก้า อ่า อ่าได้เท่ากับนี่ สองพันสามร้อยแปดสิบล้านนะครับอ่า อันนี้โอเคนะครับ นี่เทคนิควิธีลัดก็แบบนี้นะครับ อ่าต่อไป วันนี้ครูครูพิมพ์ซ้ำไม่เป็นไร เราก็ใช้ ใช้ ธรรมดาก่อนนะครับนี่ อ่าหนึ่งจุดศูนย์สามสี่ห้าคูณสิบยกกำลังสิบนะครับตัวนี้ดูทศนิยมกี่ตำแหน่งหนึ่งสองสามสี่สี่ตำแหน่ง อ่า เท่ากับหนึ่งจุดศูนย์สามสี่ห้า อ่า อ่าคูณเท่าไหร่ ทีนี้ไปกินไปสี่แล้วสิบก็คือ สี่บวกหกใช่ไหม ก็คือสิบยกกำลังสี่คูณกับสิบยกกำลังหกนะครับ ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ตัวนี้ คูณกับหมื่นก็หายไปก็ได้กับหนึ่งศูนย์สามสี่ห้าเลย นะครับ หนึ่งศูนย์สามสี่ห้า คูณสิบยกกำลังหกก็เลย สิบยกกำลังหก คือ อ่าหนึ่งแล้วเติมศูนย์หกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ ก็คือหนึ่งล้าน นะครับ แล้วก็คูณไปก็เติมศูนย์ไปเลย หนึ่งศูนย์สาม สี่ห้าเติมศูนย์ไปหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ อ่า ก็ได้เท่ากับหนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบห้าล้านนะครับ มาดูวิธีลัด วิธีลัดก็ทำเหมือนกันหนึ่ง จุดศูนย์สาม สี่ ห้าคูณสิบยกกำลัง สิบใช่ไหม มันได้เท่าไหร่ ก็ ไล่ไปมันเริ่มที่อะไร จุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับจุดตรงนี้หนึ่งศูนย์สามสี่ห้านี่ ก็นับไปสิบตัว สิบตำแหน่งให้ได้สิบตำแหน่งนะครับคูณสิบก็ต้องได้สิบตำแหน่ง หนึ่ง เลื่อนไปสิบหน่วยครับพูดผิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ ก็เลื่อนไป แสดงว่าค่าที่ได้มันคืออะไรครับ ค่าที่ได้คือ อ่าหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบห้าล้านเหมือนกันเวลาเราตอบเราก็เอาตัวนี้ออกนะครับตัวนี้ออก เข้าออก ก็ได้นะครับ เอามาดูลูกตุ้มลูกหนึ่งมีน้ำหนัก สองจุดสี่ คูณ สิบยกกำลังสามกิโลกรัมก็ใช้สูตรลัดเลยนะครับ สองจุดสี่ คูณ สิบยกกำลังสาม เป็นเท่าไหร่ก็เอา สองจุดสี่ ตั้ง อ่าสอง สี่ ตั้ง อ่าสิบยกกำลังสามก็ไล่มาสามตัวก็คือ หนึ่ง สอง สามนี่ไล่มาเติมศูนย์ทีละเติมศูนย์ไปเลยก็เท่ากับอะไรครับ สองพัน สี่ร้อย ตัวนี้ก็ตอบนะครับนี่ นี่ ประเทศจีนมีประชากรประมาณ หนึ่งจุดสาม เก้าแปด คูณสิบยกกำลังเก้าคนเยอะมากนะครับ ก็คืออะไรสูตรลัด หนึ่งจุดสามเก้าแปด คูณสิบยกกำลัง คูณสิบยกกำลังเก้า ก็เท่ากับ เท่าไหร่ ก็คือหนึ่งสาม เก้าแปดเนาะ คั่นไว้ เติมมาเก้าตัวนะครับไล่มาจากไล่มาจากหลังจุดทศนิยมนะครับฝั่งทางขวาหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ที่เหลือเติม ศูนย์ เติมศูนย์ลงไป เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น อ่าหนึ่งพันเท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ล้าน อ่า ล้านคนนะครับเยอะมากเลยทีเดียวนะครับตัวนี้คือประมาณของประเทศจีนปัจจุบันนะครับ อ่า โอเคต่อไปนะครับ แบบฝึกหัดก็แล้วกันนะครับแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดก็ไม่ยากนะครับใช้วิธีลัดเลยนะ สัญญากรวิทยาศาสตร์ในข้อต่อไปนี้ข้อต่อไปนี้แทนจำนวนใดนะครับ สัญญากรวิทยาศาสตร์ในข้อต่อไปนี้แทนจำนวนใด เอาหนึ่งสี่คูณสิบยกกำลังห้าก็ทำเหมือนกัน ก็คืออะไรสี่ร้อยไอ้สี่คูณกับอะไร อ่าก็คือหนึ่งเติมศูนย์ห้าตัวนี่ก็คูณเข้าไป ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เหมือนตัวอย่างใช้วิธีลัดได้เลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องวิธีเต็มหรอก มันเสียเวลา นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนกัน นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ ก็ทำเหมือนกันนะครับ จงเขียนตัวเลขแทนจำนวนต่อไปนี้ในแต่ละข้อนะครับโดยไม่อยู่ในรูปเลขยกกำลัง ข้อหนึ่งทะเลทรายซาฮาราเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีพื้นที่ประมาณ แปดจุดเก้าหก คูณ สิบ ยกกำลังเจ็ดตารางกิโลเมตรแล้วก็ทำเหมือนกันเราต้องสนใจแต่ตัวเลขแค่นั้นพอ นะครับ แก๊สไฮโดรเจนหนึ่งกรัมมีจำนวนโมเลกุลอยู่ประมาณ หกจุดศูนย์ สอง สามแปด คูณ สิบ ยกกำลังยี่สิบสามโมเลกุลก็ ก็เอาแต่ตัวนี้ เขื่อนศรีนครินทร์เป็นเขื่อนที่สามารถกักเก็บน้ำได้มากที่สุดในประเทศไทย ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสิบลูกบาศก์เมตรแล้วก็ทำไป อย่าลืมหน่วยนะครับตอบก็เป็นหน่วยเป็นอะไรก็ตอบหน่วยนะครับ อ่า ก็เขียนไปนะครับ อ่ะ จบนะครับจบ